เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการวิธีการใช้รถโม้ปูนนะครับ โดยวิทยากรนะฮะรับเชิญนะคุณบัญชานะครับผม คุณบัญชาจะมาสอนวิธีการใช้รถโม้ปูน แบบ พื้นฐานธรรมดานะครับที่ใช้ทั่วไปในหน่วยงานขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับผม
ครับ เดี๋ยวมาเชิญด้านนี้ ด้านนี้จะมี nameplate ออกบอกนะครับ จะมีหยุด discharge นี่ก็คือคลายออกนะครับ อันนี้คือ feeding ก็คือคลายเข้าเวลาเราหมุน นะครับ เดี๋ยวเราจะ discharge ก่อนนะครับ เราจะทำคลายออกนะครับ โอเคครับ นี่เป็นการคลายออกนะครับ นี่มี speed นะครับ มีคันเร่ง นะครับ เราสามารถเร่งที่นี่ได้ครับ ครับนี่เป็นนี่คือเร่งโม่นะครับเร่งโม่เรามาเร่งอยู่ติด control เลยนะครับ สะดวกครับ นะครับ เราไม่ต้องไปอยู่ไกลเลยแล้วครับ เรามี control อยู่ติดกันเลยแล้วครับไอ้นี่ตัว speed ของการหมุนโม่นะครับ ตอนนี้เราครับ ตอนนี้เราหมุนขนาดกลาง เดี๋ยวเราลอง เป็น feeding นะครับ เป็นการเอาเข้าเดี๋ยวลองเอา discharge เอาน้ำออกก่อนครับ รถจอดนาน
น้ำฝนครับฝนตกหนัก
ครับ
น้ำเต็มถังเลย
นี่เตรียมมาดีครับ มีระบบน้ำ จ่ายติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เป็นท่อสแตนเลสอย่างดีครับ เตรียมมาให้ดีมากเลยครับ เป็นขนาดวาล์ว6หุน3ตัวนะครับ มีน้ำฉีดราง นะครับ มีน้ำ ฉีดในโม่นะครับ เตรียมมาดีครับ ระบบเตรียมมาดีมาก ข้างบน มีตัวขึ้นไปฉีดน้ำ ล้างตัว hopper ข้างบนมีครับ มีครบหมดเลย เตรียมให้อย่างดี ครับถือว่าออกแบบดีครับ ระบบสวยงาม โอเคครับ ครับ เดี๋ยว โอเคครับ โอ้ขึ้น ตัวนี้เป็นระบบลม เอาไว้ ปั่นตัวนี้เอาไว้อัดน้ำครับ น้ำเข้าถัง น้ำในถัง ตัวนี้เอาน้ำไว้ล้างข้างนอก ครับนี่เป็นลม ไล่น้ำเข้าถังครับตัวนี้เอาเวลาเติมน้ำ เข้าถัง ครับ
คือเติมน้ำเข้าถังนี่ถังอ๋อถังนี่
อันนี้
แล้วก็อันนั้นคือไว้สำหรับไล่ลม
ก็มันเป็นตัว pressure ปรับ ครับเป็นปรับแรงดันน้ำอ่ะ ว่าเราเอาแรงลม เอาลมเข้าไป
ก็จะให้น้ำ
ว่า
พุ่งแรงพุ่งอ๋อ
เราต้องการให้น้ำมันแรง อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถูกไหมครับแต่จริงๆตัวเนี้ยเวลาเราไปรับที่แทนน่ะที่แทนก็มีปั๊มอยู่แล้วเราก็เสียบก็เข้าเลยเพียงแค่เราก็เปิดอย่างเงี้ยน้ำก็จะวิ่งเข้า ครับ
ตัวนี้ปรับแรงดันลมน้ำ
ใช่ใช่อันนี้
แรงน้ำเข้า
แรงไม่แรง ว่าเราเอาลมจากถังนี้ไง เวลาสมมติว่าเราไปอยู่ข้างนอก เราต้องการให้น้ำในพื้นนั้นมันแรง อย่าลืมว่าเราใช้น้ำฉีดล้างรถฉีดล้างอะไรเนี้ย เราก็มาปรับแรงดันที่นี่เพื่อถ้าเกิดต้องการที่มันแรงก็ปรับที่นี่ ก็ดู pressure เป็นหลักเราใช้ก็ใช้ให้อยู่ในสีเขียวนี่แหละ
แล้วตัวที่พี่ปรับเมื่อกี้นี่คือตัวอะไรครับผม
ตัวไหนฮะอ๋อตัวนี้เป็นตัว control โม่จากภายในหัวเก๋งนะครับ เราสามารถ control ได้สองที่ทั้งภายในและภายนอกนะครับใช่ได้สองที่ครับ
ตัวข้าง
ตัวเบาะเราก็ปรับได้นะครับปรับแรงดัน สำหรับน้ำหนักตามคนขับ work ครับ work ครับ